สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวแคมปัสปลอกดินสอดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง สำหรับเจ้าพวกนี้นะครับก็เป็นของแถมจากขนมแคมปัสนะครับ ซึ่งปลอกดินสอดาบพิฆาตอสูรเนี่ยอันนี้ก็เป็นชุดที่ 2 แล้วนะครับที่ทางแคมปัสเนี่ยได้ทำออกมานะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในปี 2022 เนี่ยทางแคมปัสเขาก็ออกชุดแรกมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวของทันจิโร่เซนิสึอิโนสุเกะแล้วก็เคียวจูโร่นะครับผม ครั้งนี้เขาก็ออกมาเพิ่มอีก 4 แบบนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาครบ 4 แบบเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะดูกันครบๆเลยนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยนะครับ มาครับผมสำหรับตัวแพ็กเกจนะครับ ก็จะมาในรูปแบบของซองพลาสติกใสนะครับผม ซึ่งเราสามารถเห็นของแถมด้านในได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวซ้ำนะครับ ผมสามารถเลือกแบบได้เลยนะ ด้านหลังนะครับก็เป็นแบบนี้ ด้านบนมีเขียนว่าแคมปัสปลอกดินสอดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มแกะกันเลย ชืบมาครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวของใบแบบกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดทางโภชนาการส่วนผสมต่างๆนะครับผม นี่เลยก็จะมีโลโก้ของ Campus นะครับ Demon Slayer แล้วก็ตัวของทันจิโร่นะครับผม ตรงนี้ก็มีเขียนว่า Campus ปลอกดินสอดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่เลย แถมทั้งดินสอและปลอกดินสอนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด 4 แบบให้สะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 29 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม นี่ตัวแบบก็จะมีดาบของ Muichiro นะครับผม Mitsuri Kanao แล้วก็ Giyu นะครับผม นี่เลย มา ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ ขนมแคมปัสซองเล็กนะครับผมขนาดซองละ 5 บาทนะครับ ก็ไม่ได้มีตัวการ์ดแถมมานะ ก็ผ่านไปนะครับ มาดูไฮไลท์ของเรากันดีกว่ากับตัวดาบของ Kanao นะครับผมโอ้โห มาแกะกันเลยนะครับ ชึบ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  มา นี่ได้มาแล้วนะครับผม กับดาบสีชมพูนะครับ เป็นดาบของ Kanao นะครับ บอกเลยว่า ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผมนี่ รายละเอียด detail รอบๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดินสอนะครับผมนี่เลย เราสามารถถอดตัว ปลอกดาบออกมาได้นะครับ นี่ มาดูใกล้ๆกันนะครับสำหรับตัวปลอกดาบ บอกเลยว่าทำออกมาสวยเลยนะครับเนี่ย นี่ตัวของกรงดาบก็จะมีลวดลายด้วยนะครับ นี่ ก็สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ตัวดินสอก็จะเป็นแบบนี้นะ มีโลโก้แคมปัสนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ตัวปลอกดินสอก็แน่นอยู่พอสมควรนะ เนี่ยไม่หลุดนะครับ นี่ก็ สวยงามนะครับผม มาครับผมสำหรับชิ้นต่อมาที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็เป็นดาบของมูอิจิโร่นะครับผมหรือก็คือเสาหลักหมอกนั่นเองนะครับ มาแกะกันเลยนะครับผม ชึบชึบนี่ ได้มาแล้วนะครับ นี่เลยอู้หู บอกเลยว่าสวยงามนะครับ นี่หมุนให้ดูรอบๆเลย แล้วก็ถอดปลอกออกมานี่โอ้โหคือแบบ ชอบตัวกล่องดาบมาก บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับผมเนี่ยทุกคนโอ้โหงดงาม งามมากนะครับ สวยสุดๆ นี่ตัวดาบก็จะเป็นสีเงินสีเทานะครับ นี่สีเทาสีขาว สวยงามนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ชึบนี่ดาบ ของเสาหลักหมอกได้มาแล้วนะครับ สวยงาม มาครับสำหรับชิ้นที่3เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นดาบของมิซึรินะครับผมหรือเสาหลักความรักนั่นเองนะครับ มาแกะดูกันเลยนะครับผม นี่ ได้มาแล้ว นี่เลยดาบของมิซึริจังนะครับ บอกเลยว่าสวยงามไม่แพ้ของ2อันก่อนหน้านี้เลยนะครับผม นี่ดาบเป็นรูปหัวใจมาเลยนะครับ นี่ตัวดาบก็จะมีแบบเป็นลายแบบผิวๆอย่างนี้นะครับ นี่ให้เหมือนดาบของมิซึริ บอกเลยว่าสวยมากๆ มาดูปลอกดาบชัดๆกันดีกว่า นี่ปลอกดาบนะครับผม สวยมากๆเลย ตัวกล่องดาบก็เป็นรูปดอกไม้นะครับ สวยมาก มา ตัวดาบนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เลย โฟกัสนะครับ บอกเลยว่าสวยมาก ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ชึบ นี่ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ มาถึงชิ้นสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ กับดาบของกิยูนะครับผม หรือเสาหลักวารีของเรานั่นเองนะครับ มา แกะดูกันเลยดีกว่านะครับ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ มา โอ้โห คือแบบ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู ตัวปลอกกันก่อน มาสำหรับตัวปลอกนะครับ ก็จะเป็นสีเงินขาวแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวกลงดาบเนี่ยจะเป็นสี แดงๆชมพูชมพูหน่อยนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับผม หัวดาบนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับซึ่งเป็นสีที่เท่เลยนะครับผมเหมาะกับกิยูมากนะครับ นี่เสียบเข้าไปเหมือนเดิม ชึบนี่โอ้โห สวยจริงๆนะครับผมของแถมรอบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวแคมปัสปลอกดินสอดาบพิฆาตอสูรนะครับโดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับเนี่ยทุกคนพอผมเอามาเรียงกับชุดแรกเนี่ยบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับเนี่ยคือสีอันนี้คือของชุดแรกนะครับสีอันหลังเนี่ยคือของชุดที่2นะครับผม นี่รอเลยว่าในอนาคตเนี่ยทางแคมปัสเขาจะออกดาบของตัวละครอื่นๆหรือเสาหลักคนอื่นๆเนี่ยออกมาครบหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าออกมาก็เก็บนะครับผม สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven นะครับบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยไม่ควรพลาดกับชุดนี้เลยนะครับผม โอเคครับนั่นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย